สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่ 15 นะครับให้ไว้มีเฉพาะหวยฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษ เข้าเด่นบนนะครับ ฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดา เข้าเด่นบน เด่นบนล่าง 2 ตัวล่างชุดรอง ก็ฮานอย VIP นะครับ เข้าเด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่าง2ตัวบนชุดรอง2ตัวล่างชุดวัดใจ คลิปนี้เป็นฮานอยปกตินะครับของวันที่ 26 เมษายน 5 สูตรด้วยกันนะครับ หมดก่อนนะครับบนออก483ล่าง09สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบน เลข3นะครับ เลข3มาหลักหน่วยบน เด่นบนล่างเข้าเลข3กับเลข9เลข3หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็เลข9หลัก หน่วยล่าง2ตัวล่างนะครับเข้าชุดรองนะครับ09ตรงๆ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ 26 เมษายนกันเลยครับ ตอนนี้ทางช่องของเรานะครับมีกลุ่มไลน์แล้วนะครับ แอดกันมานะครับที่ @zd88 สูตรเด็ดเพื่อนบ้านนะครับใครชอบสูตรนะครับชอบตัวเลขมาคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ และวันที่เด่นบนนะครับ สูตรเก่าเข้ามาแล้ว1งวด งวดล่าสุดเข้าหน่วยบนนะครับเลข3 26 เมษายนนะครับเด่นบนได้แก่ เลข1เลข2เลข8เด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว10งวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือ10บนบวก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 10ล่างบวก0บวก5บวก2เข้าครบทั้ง2หลักนะครับอยู่2งวดนะครับ เป็นเบิ้ล1งวด เด่นล่างนะครับได้เลข2เลข7แล้วก็เลข9เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนหลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว8งวดติด เวลาสุดเข้ามา2หลักนะครับมีเลข3กับเลข9มาดูวิธีการคิดกันนะครับจากสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง รวมกันได้8นะครับนำ8บวกเลขคงที่ ได้เลข9เลข5แล้วก็เลข7มาสรุปเลขเด่นกันนะครับ เด่นบน1 2 8เด่นล่าง2 7 9เด่นบนล่าง9 5 7 เด่นบนนะครับเด่นทุกเลขนะครับ แล้วก็จะใช้เลข2นะครับจัดชุดวัดใจของ2ตัวบน เด่นล่างคัดเหลือ2ตัวนะครับเลข2กับเลข7จะใช้เลข7นะครับจัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาจะเป็น2ตัวล่างนะครับที่เข้ามา เสียดายนะครับเด่นล่างไม่เข้านะครับมาแค่ชุดหลอกนะครับ มาดูกันครับได้เลขอะไรกันบ้างในงวดนี้10บนบวกหน่วยล่าง8บวก9ได้17ใช้เฉพาะเลข7นะครับ นำ7บวกเลขคงที่780124นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ต่อไป2ตัวล่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว2งวด10บนบวก10ล่างบวก0บวก3บวก1บวก4บวก1 นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ26 เมษายน ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มี2คลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมี3ฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ